มือนะครับมือ อันหนักแน่นของเรานะครับให้เตรียมเดี๋ยว มีอะไรบ้างที่ต้องเตรียม ไขคว
ไขควง
งแฉก
แล้วก็หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเบอร์5แล้วก็ตัวทีเบอร์10ตัวนี้ก็ได้พี่เอาวางไว้นี่บอก นี่3ตัวพอเอานั้นออกเลยโอเค ก็จะมี นี่ โอเคครับผมวันนี้อยู่ในชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาเปลี่ยนนะครับชิวหน้านะครับ ของ PCX 160 นะครับให้เป็นสี ใสนะครับสีใส แบบนี้นะครับสีขาวสีใสแบบนี้เลยนะครับมาวิธีเปลี่ยน ให้เดี๋ยวให้ช่างบอลถอดให้ดูนะครับนี่ช่างบอล ก็ให้เตรียมเดี๋ยว มีอะไรบ้างที่ต้องเตรียม ไขคว
ไขควง
งแฉก
แล้วก็หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเบอร์5แล้วก็ตัวทีเบอร์10ตัวนี้ก็ได้พี่เอาวางไว้นี่บอก นี่3ตัวพอเอานั้นออกเลยโอเค ก็จะมี นี่นะครับหกเหลี่ยมตัวทีแล้วก็ไขควง3ตัวแค่นั้นเองอ่ะช่างบอล ตอนแรกเลยทำการถอดน็อต ไขควงแฉกใช่ไหม2ตัว
น็อตอันนี้ น็อตอันนี้เอาเราเอาออกมาแล้ว
อันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับเป็นไขควงแฉกนะครับ2ตัวนะครับให้ช่างบอล ทุบ ใช้มือนะครับมือ อันหนักแน่นของเรานะครับ ปั๊บ แม่งโคตรเซียนน่ะบอกตรงทีเดียวเลยเนี่ย
ทีเดียวพี่
ขอสโลว์อีกรอบได้ไหม โอเคเดี๋ยวไปทำสโลว์เองโอ้แม่งโคตรเร็ว ไม่ให้กูดูใหม่เลยเนี่ยอีกรอบไหม ไม่โคตรง่าย
แล้วก็เหมือนตัว
PCX 2020
ใช่
ขันน็อตเบอร์10นะครับตัวทีสองข้าง มันจะมีแหวนพลาสติกด้วยนะสองข้าง
เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย
เก็บไว้ถอดฝั่งนู้น แต่ตั้งแต่เดินหอบมาแม่งไม่ดับเครื่องเลยอ่ะ ตั้งแต่รถเดินหอบมาจอดไม่ยอมดับเครื่องเลยนี่ น็อตเบอร์10 2ตัวนะครับแล้วก็มีแหวนพลาสติกนะครับ กันพลาสติกแตกนะครับ
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเอาหางมาเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่แน่นหรอกมันเป็นยางนุ่มๆนี่เห็นไหมครับของแท้ก็ไม่ได้หันแน่นมานะ ตึงๆมาเนาะ นะครับ น็อตหกเหลี่ยมก็จะมีพลาสติกด้วยนะ มียางพลาสติกมาให้ด้วยนะครับสองข้างเลยนะครับ นี่ สองข้างนะครับอย่าให้หายนะครับ แล้วถอดออกเปลี่ยนอาศัยใส่เลย เราจะมาดูกันครับว่าเปลี่ยนอาศัยแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับตัว PCX 2021 นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ PCX 160 นะครับ
เรื่องของเรื่องคือ อันนี้เป็นของแต่ง Honda นะ
อันนี้เป็นของแต่งนะครับของ Honda นะครับของ
ทรงเดิมด้วย
อันนี้เป็นของแท้นะครับแท้ Honda ก็ทำมาเป็นอะไรแต่งนะครับ นี่เวลาใส่ก็ประคองแหวนด้วยนะครับอย่าให้มัน เอียงนะครับถ้าเอียงปุ๊บเวลาเราขันไปเดี๋ยว ขอบตัวนี้มันจะแตกนะครับตรงขอบมันจะแตก ขันให้มันตึงๆก่อนนะครับประคองแหวนด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะมีน็อต หกเหลี่ยมนะครับ เอาเหลี่ยมขันเลยตัวทีขันเลย ตัวทีเบอร์10นะครับให้ขันแน่นเลยนะครับแต่หกเหลี่ยมแค่ตึงๆ
ประคองแล้ว
โอเคถ้าไม่มียางรองนะครับมันจะมีเสียงแก๊ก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 ใช่ไหมช่างตึง
ครับ
นะหกเหลี่ยม ถึงยัง มันเป็นเกลียวยางมันไม่ต้องแน่นมากหรอกตัวนี้ ไม่ต้องขันจนเกลียวรูดนะเพราะเป็นเกลียวพลาสติก เอาแค่ตึงพอนะครับกันมันหลุดก็พอแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ เอา ชิวคิ้วไฟเขาเรียกคิ้วไฟใช่ไหม
คิ้วไฟ
มาค่อยๆประคองนะครับค่อยๆประคอง
มีกิฟ 3 จุด
มันจะมีอยู่3จุดนะครับมันจะมีด้านล่าง1จุดนะครับด้านล่าง1จุด นี้แล้วก็จุดนี้อีก1จุดนะครับให้มัน เสียบเข้าไปก่อนนะครับเอาด้านล่างเสียบเข้าไปก่อนนะครับ นี่พอเข้าแล้วปุ๊บเราก็มาเล็งตัวบนนะครับ ให้มันลงตรงรูนะครับมันจะอยู่อย่างนี้อีกข้างหนึ่งก็ เล็งให้เข้ารูนะครับ ประมาณนี้ไหม เข้ายังฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น ฝั่ง
มันจะยากนิดนึงนะครับค่อนข้างจะยากนิดนึง
เอาอะไรมา ถามเจ
เข้ายัง
เอาอะไรเราซื้อมา
ประคองให้มันเข้ารูตรงๆก่อนนะครับ
100ก่อนหนึ่ง
เอายัง ยังไม่เข้าเลยเนี่ยยังรออยู่เลย
ครับ
ช่วยฝั่งนู้นก็ถ้ามีคนช่วยก็ดี แต่ถ้าไม่มีคนช่วยก็แตกนะครับนี่แค่นั้นเอง ดัน
ที่มันมาใหม่ใช่ไหม
เข้าไหมไม่เข้าเล็งใหม่นะครับ
4 วาล์ว
เอาตอนนี้เข้าก่อน
สี่วาล์ว
ครับ
ก็ได้ข้างหนึ่ง
ตัวท็อปมีดิสหลัง
มันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ทำไม
บอยเบิร์ดจะเอาอะไรบอยเบิร์ด
ตึง
ไม่ไปมันจะยาก
ตรงนี้มันเข้าอย่างล่าง เพราะมันจะมีตัวล็อก3อยู่3จุดนะครับเพราะตัวเก่ามันจะมีแค่2จุดนะครับตัว2020เข้าแล้วอย่างนี้เข้าแล้ว เอายัง
โอเคหนึ่ง
ดัน ไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า
เอาฝั่งเดียว
เดี๋ยว เอาจับกล้องกันนะเดี๋ยวพี่ถ่ายเลยเดี๋ยวพี่ทำนะ คราวนี้ เอาเล็งกันนะ อันนี้ก็ไปเจอกันครั้งแรก คนเราย่อมมีครั้งแรกเสมอนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้เข้าแล้ว แต่ข้างนี้ไม่เข้า ลองเอาอย่างนี้ก็ได้นะทีละข้างนะก่อนเนาะ ลอง ยากเหมือนกันเนาะ ถ้าถามว่าถ้าไม่เห็นกล้องเข้าแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเจ้าผล ถ้าไม่เห็นกล้องเข้าแล้วเนี่ย
ไม่มีกล้องนะ
ถ้ามีกล้องเข้าแล้วอ๋อด้านล่างมันต้องเข้าด้วย เนี่ยมันมีตัวล็อกด้านล่างด้วย
จับแล้วครับ
นี่
จับแล้ว
เรียบร้อยครับแตกเรียบร้อย
จับได้สั่งใหม่แล้ว
เอาถ้าเข้าข้างล่างแล้วง่ายข้างบนจะง่าย นี่นะ
เอาล่างเข้าก่อน
แล้วก็ เอาละเคลียร์ยัง สนิทยัง เคลียร์
นิดหน่อยครับเหลือนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ไงยังใช่ไหม
ขึ้นอีกนี่แหละ
นี่เนี่ย
ของแท้
แท้ครับ
ของแท้ต้องมีดังเสียงปั้งไงครับ
ของแท้มีของแท้
มันจะตอนนี้มันจะชน
โอเค เพราะว่ามันจะมี3ล็อกมีล็อก1 2 3มีทั้งหมด3ล็อกนะครับ โอ้ ยากเหมือนกันนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆประคองนะครับ เวลาใส่ก็ประคองตัวล่างใส่ก่อนนะครับแล้วก็ด้านข้าง หรือว่าใครจะเลือกล่างก่อนแล้วก็ข้างทีละข้างก็ได้นะเพราะมันบางนะครับเราสามารถ
ได้
เอียงอะไรหารูมันได้นะครับ
แต่คือใส่ตัวนี้ก่อน
อ่ะ โอเคนี่เปลี่ยนออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ดูหล่อเหลาเอาการนะอย่าลืมขันน็อตด้วย บอลขันไขควง2ตัว
น็อตเลย
น็อตอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าคือรองเท้า
เดี๋ยวไปทิ้งที่ไหนเนี่ย มันน็อตดำพี่เตะหรือเปล่า
หรือโยนทิ้งแล้วนี่
นี่
นะมาขัน นี่เปลี่ยนแล้วนะครับก็ดูหน้าตาหล่อเหลาเอาการนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ อ๋อมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับตัวนี้มันจะยากกว่าตัว 2018 ถึง 2020 นะครับมันจะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะมันจะมีตัวล็อกแค่2ตัว
แล้วตัวนี้
อันนี้มันจะมีตัวล็อก3ตัวมีด้านล่างด้วย
คิ้วตัวนี้มันบีบขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ตัวนั้นคือมันกว้างออก
แต่เวลาเคาะเอาก็เคาะเหมือนกัน
ใช่มันแบบ
แต่เหมือนตัวนี้มันจะหลุดง่ายกว่าเนาะ
ใช่ตัวนี้หลุดง่ายกว่ามันบางกว่าด้วยไง
นี่ขันน็อตเรียบร้อยนะครับ นะดูนะครับ ความสวยงามของเขานะครับ ใส่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นของแต่งนะครับ Honda นะครับ ไอชุดแต่งตัวนี้มีอะไรบ้าง
มีพื้นเหยียบ มีพื้นเหยียบแล้วก็มี สกัดหม้อน้ำ
โอเคครับ ก็วิธีถอดนะครับ เปลี่ยนชิว หน้านะครับ PCX 160 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม